เอเล่ ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ คลิปของเราวันนี้นะคะสิพาไปเบิ้งค่ะว่าตลอดทั้งวันใช้ชีวิตยังไงกับน้องนาริตะนะคะ ตั้งแต่ทานข้าวอาบน้ำนะคะ แล้วก็ทั้งวันจนหอดค่ำเลยค่ะพี่น้องว่าเฮ็ดจังไหนแน่เนาะค่ะ ไปชมกันเลยจ้า ตอนนี้กำลังจะป้อนข้าวค่ะ อยู่หน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ กินข้าวชมบรรยากาศค่ะผมปิวแวะๆเลยค่ะ สาจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี เร็ว สวัสดีค่ะ พี่น้องอารมณ์ดีนะคะ ร่มปิวผมเพิ่นป้อนข้าว ป้อนข้าวนะคะ ฮึฮึฮึ ฮึ รอให้ข้าวเย็นก่อนนะคะ นะนะนะ จักเรายังบ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นว่านั้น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 นะ อ่ะ อืมหิวข้าวแล้วค่ะ รอข้าวเย็นแป๊บหนึ่งจ้า กินข้าวเสร็จแล้วค่ะเพื่อนไปหมดเลยไปอาบน้ำเลยจ้า กำลังจะอาบน้ำค่ะ กินข้าวเช็ดปากเรียบร้อยแล้วค่ะ กินข้าวเช็ดปากเลยค่ะ เอาลองเพลงรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพาแสง ร้อนแรงดับแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใจปูปลาจริงกันตัง ใจไกลมองใจ รักกันทำไม ไอ้เรียกป้าขุนหนูเลยตาเรียกป้าขุนหนูเลยตา รักไม่ใช่ภูผาสิ่งจับจอง ใจไกลมองตารักกันทำไม มีใครคิดถึงถูหนูบ้างคะมีใครคิดถึงหนูบ้างคะ ได้ไปใช่ ไปอาบน้ำอาบน้ำนะคะถอดเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนนะคะ หน้าตาคนจะอาบน้ำจ้า เต็มจอเลย หน้าตาคนจะอาบน้ำก็เต็มจอเลย เต็มจอเลยดูหน้าเธอที จะผมกะจะผมกะจะผมกะ เสร็จแล้วจ้าออกมาจากห้องน้ำแล้วนะจ๊ะ เอ้ยออกมาจากห้องน้ำแล้วแก ที่ดังเลย มัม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  ออกมาจากห้องน้ำแล้วนะจ๊ะ ออกมาจากห้องน้ำแล้วแก ไปทาแป้งปะแป้งแต่งตัวกันเร็ว อุ้ย เจ็ดแล้วจ้าแต่งตัวเจ็ดแล้วจ้าวันนี้ใส่กางเกงนะคะ ใส่กางเกงจ้า <laughs> ออกไปข้างนอกกันกับพี่น้องตอนนี้อยู่ห้องแต่งตัวนะจ๊ะ <laughs> อย่าอย่าอย่า นะคะหลังจากที่เอาน้องนาริตะอาบน้ำนะคะเราก็มาทำ กับข้าวต่อนะคะวันนี้มีข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดกับ ผัดเห็ดนะคะใส่ต้นอ่อนทานตะวันเนาะพี่น้อง ไม่ได้ให้ดูวิธีทำนะคะวันนี้ นี่จ้าน่ากินไหมคะ เสร็จแล้วค่ะข้าวผัด ค่ะผัดต้นอ่อนทานตะวันใส่เห็ดนะคะก็เสร็จแล้วจ้า นี่พี่น้องกินกับข้าวผัด อีกอย่างก็คือผัดสตอใส่หมูสามชั้นนะคะวันนี้คือ เมนูอาหารของบ้านเสียงทองฟินแลนด์ค่ะแต่ แต่ผัดสตอกับสามชั้นคือแม่แม่ต้อยทำไว้ให้นะคะแม่ต้อยเฮ็ดไว้ให้นะพี่น้อง เอลไปใช้นะ อยากเที่ยวเตอบันนี้นะ น่ะว่าตั้นกินเก่ากินเก่าก่อนเดี๋ยวป้าไปเที่ยวนะจ๊ะ โอ้ยจ้ะ เดินทางไกลอาจจะกระจัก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 อาจจะกระจักจักจัก หมู นี่หวานวันตูจิ อันตูจิ ก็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 อยากเรียนยังอืม เด่นอยู่ชันลายยางหลายมันแดด นั่นน่ะ นะจูนตุ๊บ ตับ จับ ด้านนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ ไปไหนไปไหนไปไหนไปเที่ยวอีกแล้วอยากไปอีกแล้วไปกันเลย ตุ๊ตายิ้มหวานหน่อยเดียวตุ๊ตา อันจูดิ <laughs> อยากออกปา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  ตอนนี้ก็มาทำอาหารให้น้องนาริตะกันต่อนะคะ มื้อนี้เฮ็ดหน่อยๆครับพี่น้อง ทำน้อยๆก่อนนะคะ นี่เป็นข้าวโจ๊กนะคะ เป็นน้ำซุปหมูนะคะพี่น้อง น้ำซุปหมูนะคะทำเป็นข้าวโจ๊กใส่แครอท แต่ไม่ได้ไม่วันนี้ไม่ได้ให้ดูวิธีทำนะคะเฮ็ดแบบฟ้าวๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิมาลงให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใด นี่ค่ะตุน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  นะคะข้าวโจ๊กของหนู <laughs> เอามาปอนเลยค่ะพี่น้องไม่ได้ใจ กินหมดแล้วจ้า กินหมดแล้วจ้า นะ เต็มถ้วยอร่อย ค่ะกินข้าวตอนบ่ายเสร็จแล้วค่ะ กินข้าวตอนบ่ายเสร็จแล้วก็มันบ่ายแล้วค่ะพี่น้องกินกินบ่ายอัน ไปหาโมงนี่เหรอห้าโมงเป็นข้าวเย็นนะคะ เป็นข้าวเย็นแล้วก็พาไปอาบน้ำนะคะ พาไปอาบน้ำก็มาเดินเล่นกับพี่น้องจะน้อยก็เสียวขึ้นไปนอนแล้ว เด้อตา ตาจ๋าตาจ๋าตาจ๋า หึ พุ่นละพุ่นละมาย่างเล่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นอยากย่างเล่น อาบน้ำเบิดมือละหนูอืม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  อืมอืม ไปไหนตะ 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 ไปไหนตะไปไหนตะไปไหนตะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็นำคลิปของน้าเอกับน้องนาริตะมาให้ชมกันทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นถึงตอนนี้ค่ำครับพี่น้องเนี่ยแหละค่ะ นี่ง่วงแล้วง่วงแล้วง่วงแล้วจะเอาขึ้นไปนอนแล้วจ้า สำหรับคลิปวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเอเรชาแนลด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า วายง่วงแล้วง่วงแล้วบ๊ายบายค่ะ